สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนทำครีมต้านริ้วรอยจากดอกอัญชันค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่มีริ้วรอยฝ้ากระและจุดด่างดำ ซึ่งส่วนผสมก็หากันได้ง่ายๆเลยนะคะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง MadamJane ด้วยค่ะ สำหรับดอกอัญชันที่ใช้จะเป็นดอกอัญชันสดหรือดอกอัญชันแห้งก็ได้นะคะ ถ้าใช้เป็นดอกอัญชันแห้งก็แช่น้ำอุ่นไว้ประมาณ สิบ นาทีค่ะ และถ้าใช้ดอกอัญชันสดก็เด็ดเอาแต่กลีบดอกแบบนี้ค่ะ เราจะใช้ประมาณ ยี่สิบ ดอกนะคะ สำหรับดอกอัญชันมีสารสำคัญที่เป็นประโยชน์ต่อผิว พอเด็ดได้แบบนี้แล้วจากนั้นเราจะนำไปปั่นค่ะ หรือถ้าใครมีครกบดก็สามารถนำมาใช้ได้นะคะ และก่อนที่จะบดหรือปั่นก็ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ จะเป็นน้ำกุหลาบแบบนี้หรือจะเป็นน้ำดื่มก็ได้ค่ะ ซึ่งน้ำกุหลาบจะมีกลิ่นหอมดอกกุหลาบอ่อนๆค่ะ ช่วยทำให้รู้สึกผ่อนคลาย และยังช่วยกระชับรูขุมขนอีกด้วยนะคะ ปั่นจนได้เนื้อละเอียดเลยนะคะ ถ้ายังไม่ละเอียดพอก็หาช้อนมาบดขยี้ได้นะคะ จากนั้นก็นำไปกรองเอาแต่น้ำค่ะ พอได้น้ำดอกอัญชันแล้วต่อไปเรามาผสมกันได้เลยค่ะ ใช้เจลว่านหางจระเข้ สองถึงสาม ช้อนค่ะ จากนั้นใส่น้ำดอกอัญชันที่เราคั้นไว้ สอง ช้อนค่ะ ซึ่งถ้าใส่มากกว่านี้ครีมอาจจะเหลวเกินไปนะคะ และส่วนผสมต่อไปเราจะใส่น้ำมันบำรุงผิวค่ะ จะเป็นเบบี้ออยล์หรือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น หรือน้ำมันอัลมอนด์ก็ได้นะคะ ถ้าเรามีน้ำมันแบบไหนก็สามารถใช้แบบนั้นได้ค่ะ หรือจะใช้ผสมกันก็ได้นะคะ และวันนี้เราจะใส่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น หนึ่ง ช้อน และน้ำมันอัลมอนด์ หนึ่ง ช้อนค่ะ จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันนะคะ คนผสมไปเรื่อยๆ จนได้ลักษณะแบบนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆจะใส่ส่วนผสมอื่นเพิ่มก็ได้นะคะ อย่างเช่นวิตามิน อี วิตามิน ซี เป็นต้นค่ะ เสร็จแล้วคนผสมให้เข้ากัน แล้วนำขวดมาใส่ไว้ใช้ได้เลยค่ะ ทาทั่วบริเวณใบหน้าและลำคอค่ะ โดยไม่ต้องล้างออกนะคะ และวิธีเก็บรักษาก็ควรจะเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ อยู่ได้ เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ